นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลย มาหาหอยนะคะ ดูนั่งเก็บกันเลยค่ะ ฮอลแลนด์นะคะ ที่นี่ ดูคนเยอะแยะเลย นี่ ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ ได้หมดทุกคนดูสิ อันนี้มีตัวเดียวเนาะ นี่มีตัวเดียว นี่ หาแต่พอกินนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ชอบกินหอยขม